มาเลยครับ มารวยกับช่องดงนาเพลิน ช่องดงนาเพลิน วันนี้วันที่ สิบสาม ทับ หนึ่งหนึ่งทับหกหกฮานอยมัดรวมลาวสามัคคีลาวพัฒนา วันที่ สิบสาม ห้าหกสี่ ห้าหกสี่ หกสี่ ห้าสี่ หกห้า นะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวกัน เก้า เก้าสี่ห้าเก้า เลขรถหมานแต่กันทุกวันเข้ากันทุกวัน สี่ห้าหกศูนย์ สี่ห้าหกศูนย์ อย่าลืมเด้อครับ พี่น้อง ทำบุญด้วยนะครับ ช่วยซื้อน้ำมันโซล่าใส่เครื่องปั่นไฟ และ รถบิณฑบาตเนาะครับเนาะเออโอ้ ยากหลายโยมพ่อโยมแม่เอ้ย ของวันนี้นะครับเนาะเออของมื้อนี้เด้อยากหลายครับโยมพ่อโยมแม่ซอยพระลูกพระหลานหรือว่าซองเห็นน้ำใบไม้ก็เป็นตัวเลขคือกันนะครับผมก็ซองเห็นอยู่ เออแต่ว่ามือใหม่จังเบิ่งครับ มื้อนี้อุทัยเทวีบ่โผล่ครับมื้อนี้โอ้ยน่าเสียดายครับเออ อุทัยเทวีบ่โผล่เนาะครับเนาะเออโอ้เสียดายเบิ่งเนาะครับเนาะ เออมื้อวานเราออกมาให้เบิ่งอยู่ดีอุทัยเทวีเนาะครับอืม มื้อนี้เราไปไสบุนี่ โทรนะครับ ศูนย์แปดสอง แปดสามห้า สามสี่หกศูนย์นะครับเนาะ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสอง เจ็ดเจ็ดสามห้า อาจารย์สุรเกียรติยะโสธโร เออ เมื่อคืนนี่เขาเด้อครับเมื่อคืนนี่ครับเมื่อคืนนี่ก็เขา เออ แต่ว่าเบิ่งของ ของพรุ่งนี้ครับเนี่ย แนวทางของวันพรุ่งนี้ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ แนวทางของวันพรุ่งนี้ครับโอ้ยนะครับจากลำบากได้ยังไงครับลมแห้งแห้งมึงเด้อครับลมแห้งแห้งครับ ลมพัดครับมื้อนี้ลมโอ้อากาศดีครับมื้อนี้ นี่แหละครับ วันที่สิบสี่ทับหนึ่งหนึ่งทับหกหกครับของวันพรุ่งนี้ครับโอ้ยเลขจะเป็นตัวเดียวกันเนาะครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเลขจะเป็นตัวเดียวกันแนวทางจะเป็นตัวเดียวกันเนาะทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่พิจารณานะครับแต่พิจารณานะครับเออ เออพิจารณาเอาครับอืมเป็น เป็นบุญเป็นกุศลแล้วครับ มีผู้แนะนำนะครับเนาะเออมีผู้แนะนำ ขอกับเพื่อนขอซื้อๆครับ เออสวดมนต์ทุกคืนสวดมนต์ทุกวันมันได้เข่าทุกมือนะครับเนาะเออเบิ่งก่อนเด้อครับ นี่นะครับ ของ วันที่สิบสี่ครับ เออของวันที่สิบสี่ครับ ให้เบิ่งกันจ้าๆให้เบิ่งกันชัดๆโลดครับอืม เข้าหรือไม่เข้านะครับขันบ่เข้าบ่ว่าเด้ครับอายเพิ่น อืม ของวันพรุ่งนี้ครับ งามเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่ง อี เอ็น เอ ของเมื่อคืนนี่ครับเข้าครับ อี เอ็น เอ ของเมื่อคืนนี่เลขรถเข้าสองครั้งครับ นี่แหละครับ อืม เข้าห้าเกตครับ เลขรถเข้าสองรอบครับเมื่อคืน อืมดูดีๆนะครับเนาะเออ มื้อนี้บ่มีไทยเทวีออกมาเล่นน้ำมูนี่นะครับเนาะ มันแห้งบ่เราคือบอกมาเนาะ ได้เทวีเอ้ย อืม นี่นะครับอืม มานี่ ผลของเข้านะครับ นี่แหละครับ กาชาดเข้าเลขรถนะครับ ศูนย์สี่บนนะครับเนาะ ศูนย์สี่บนนะครับเนาะ พิเศษ ล่างศูนย์หกป้าดอกโม่บักแตงอือ <laughs> เลขรถนะครับเลขรถเลขรถครับเลขรถ ปกติเข้า โตกราฟครับ เจ็ดห้าครับโอ้ยนะครับเนาะเออ เป็นบุญเป็นกุศลของเฮานะครับเนาะเออ เขาน้อยเขาร้ายเขาน้อยเขาใหญ่ก็ดีเบิดนะครับสุยหน้าสุยหลัง เออเป็นยังไงเนาะครับเออนี่แหละครับ ดี เอ็น เอ ตัวเก่าให้ดูกัน เออทีนี้ อืม ของวันที่สิบสามเท่านี้ละโอ้นะครับเนาะเออ ถ้าโชคถ้าหมานครับ โอ้น่าจะได้กะ น้ำมันโซล่านะครับโอ้ยขาดหลายครับ ผมมีน้ำมันโซล่าใส่รถบิณฑบาตนะครับเนาะ อืมเคียงปั่นไฟพร้อมครับเพราะว่าวัดเท่าไม่มีไฟฟ้านะครับเออธรรมดาธรรมดาครับ นี่แหละครับเบิ่งเอาครับครับของมือนี้ครับ งามครับอืมเขากับเลขรถเลยครับมันไม่ได้ ไม่ได้ลงทุนไปเยอะนะครับเนาะมันเขากับเลขรถครับ ลงทุนอยู่ที่ตัวนี้เลยครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับเนาะ เออลงทุนไปที่ สี่ห้าหกก็ได้ครับ เออศูนย์สี่สี่ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้าหกศูนย์ศูนย์หกไปอย่างที่นะครับ อืมห้าสี่สี่ห้าห้าหกหกห้า ไปยังสี่แหละครับ อืมนั่ไปยังสี่แหละครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่าน อันนี้เป็นเรื่องเว่าสู่กันฟังนะครับ ไม่แนะนำ ไม่แนะนำให้เล่นการพนันเด้อครับแต่ว่าพิจารณาเบิ้งครับเออ มันคือถูกแท้นะครับมันคือน่านรวยแท้ก็ไปแหละครับทำนองนี้แหละครับ สัตว์มันเน้นๆกันนะ <laughs> นะครับเนาะ โอ้อยากเบิ้งแนวทางนั่นดีครับโอ้อยากเบิ้งแนวทางอัน อันเลข ต้องวัดที่ครับโอ้เลขรัฐบาลได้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 ให้เบิ้งให้ดูทุกวันให้ชมทุกวันครับ นี่นะครับ อืมเบื้องยังกันนั่นมาครับ เออ นี่แหละครับ แนวทางของรัฐบาลนะครับ เออ เลขโพนปวกน้อยขอต่องวดนะครับ งวดวันที่ สิบหกทับหนึ่งหนึ่งทับหก รัฐบาลไทยเลขโพนปวกไปขอมือสุดท้ายนะครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปอาจจะเข้าใจนะครับว่ามันออกครับ ได้หนึ่งห้ากับหนึ่งเกตครับ โอ้ย ออกเลยครับ ออกหาหนึ่งครับ โพนปวกน้อยครับ บัดเลยขอต่อครับ มือนั่นเลยครับ เลขออกปั๊บขอภายในมือนั่นเลย ได้แปดห้าหกครับ โอ้ห้าได้เพิ่นให้แปดห้าหกครับ เบิ่งเอาเด้อครับ เลขโพนปวกครับโพนปวกน้อยเขาเป็นจังไดคือสวกคือหมานแท้ห้าหกแปดห้าแปดหกครับ หลงเขียนครับห้าศูนย์นี่หลงเขียนนะครับเอออันนี้นะครับห้าศูนย์นี่หลงเขียนนะครับห้าศูนย์นี่หลงเขียน ที่นี่ก็มา เลขอาจารย์ฝันนะครับได้แปดหนึ่งห้าหนึ่งสี่นะครับเนาะเออก็ฝันดีครับ ที่นี่เลขแมวน้อยครับเออเลขแมวน้อยเขานี่ได้เกตสามห้าห้าสามงวดมันออกสี่สี่หกกันเพิ่นว่าซองได้สี่สี่หกเลยครับยูทูบเบอร์เพิ่นมาซองครับป้าโถเพิ่นได้สี่สี่หกเลยครับ อืมแต่ว่าเพิ่นเพิ่นซองหลังการได้ทอดครับ โอ้ยสิได้ครับนะครับเนาะเออสิได้น้ำเพิ่นกันสิได้ดีน้ำเพิ่นแน่กะออกหลังท้ายทอดครับมื้อนั้นครับ โอ้ยสิได้ครับสิได้สิได้เออเบิ่งเอาเด้อครับ อืมได้บาทนี่เออรัฐบาลไทยเบิ่งโดนๆเลยครับไปเบิ่งโดนๆเลยครับไปเบิ่งโดนๆเลยครับเบิ่งเกินเบิดเวลาก็ได้ครับ รัฐบาลไทยนะครับติดตามช่องดงนาเพลิน ช่องดงนาเพลินซื่อๆนี่ครับ ดงนาเพลินนี่ให้ในเด้อครับ